เงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 วันจ่ายเงินกำหนดการและข้อมูลสำคัญที่คุณต้องรู้ คุณกำลังรอคอยเงินเดือนหรือไม่ ในเดือนตุลาคมนี้กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้มีกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ รวมถึงเงินบำนาญและเงินทหารอย่างชัดเจนแล้ว ซึ่งเป็นข่าวสำคัญสำหรับเหล่าข้าราชการและลูกจ้างประจำทั่วประเทศแต่คุณรู้หรือไม่ว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือน ซึ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 2567 อาจส่งผลต่อการวางแผนการเงินของคุณอย่างไรบ้าง และสำหรับผู้สูงอายุที่รับเงินบำนาญรายเดือนกำหนดการจ่ายเงินในเดือนนี้จะช่วยให้คุณวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจมากขึ้นหรือไม่ กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 สำหรับเดือนตุลาคม 2568 รัฐจะจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำใน2รอบ ดังนี้ รอบที่ 1 โอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 โอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ 28 ตุลาคม 2568 นโยบายการจ่ายเงินเดือน 2 รอบต่อเดือนนี้เริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เพื่อให้ข้าราชการมีความยืดหยุ่นในการจัดการเงินมากขึ้น แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการเลือกรับเงิน 2 รอบต้องแจ้งความประสงค์ล่วงหน้าในช่วงเวลาที่กำหนดไว้คือระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปี โดยแจ้งที่ส่วนราชการที่สังกัด ซึ่งข้อมูลนี้อาจเป็นสิ่งที่หลายคนลืมหรือไม่ทันแจ้งความประสงค์ทันเวลา คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนนี้ช่วยให้ข้าราชการจัดการเงินได้ดีขึ้นหรือไม่ หรือมันอาจทำให้เกิดความยุ่งยากในการวางแผนการเงินบางคน กำหนดการจ่ายเงินบำนาญข้าราชการตุลาคม 2568 สำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่รับเงินบำนาญรายเดือนกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันโอนเงินบำนาญรายเดือนเดือนตุลาคม 2568 ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นกำหนดที่ช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจ เงินเดือนทหารกองประจำการตุลาคม 2568 สำหรับทหารกองประจำการเงินเดือนรอบเดือนกันยายน 2568 จะถูกโอนเข้าบัญชีในวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 ในขณะที่เงินเดือนรอบเดือนตุลาคม 2568 จะถูกโอนในวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 สรุป กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและเงินบำนาญในเดือนตุลาคม 2568 ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนสามารถวางแผนการเงินและการใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจ แต่อย่าลืมว่าการเลือกรับเงินเดือน2รอบต้องแจ้งความประสงค์ล่วงหน้าในช่วงเวลาที่กำหนดไว้เพื่อป้องกันความไม่สะดวกในการจัดการเงิน คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณเคยลืมแจ้งความประสงค์รับเงินเดือน2รอบหรือไม่ หรือคุณคิดว่านโยบายนี้ควรปรับปรุงอย่างไรเพื่อให้สะดวกกับข้าราชการมากขึ้น